มาเจอแล้วของแปลกนะครับ นี่
Wow.
หมูปิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดู ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ หมูปิ้ง
จะไงจะนับจะไง
นี่นะครับ ผู้ใหญ่ก็อยากลองของแปลกเหมือนกัน แมลงป่อง จะไงใหญ่จะไง
ไงเรา
ชงยชงยมันนะ
แมงป่องยักษ์
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมไปเที่ยวประเทศเขมรนะครับ หรือกัมพูชานะครับ เพื่อนบ้านเรานะครับ การเดินทางของผมก็จะข้ามที่ด่านพรมแดนช่องจอมนะครับ ตรงนี้นะครับ คือเราเอารถเราไปเก็บไว้นะครับ ที่หน้าด่านแล้วก็ข้ามไปนะครับ ใช้บริการรถตู้ของฝั่งกัมพูชาเขานะครับ เราข้ามมาแล้วหลังจากที่ปั๊มพาสเสร็จเรียบร้อยนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนซิมโทรศัพท์นะครับ เป็นซิมของประเทศเขานะครับ เราจะได้มีเน็ตแล้วก็ใช้งานได้นะครับ รถตู้มารับแล้วนะครับ เราก็เดินทางต่อนะครับ เป้าหมายของเรา นะครับ เมืองเสียมเรียบนะครับ หรือเสียมราฐนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเสียมราฐนั้น เราก็จะแวะไปหาญาติพี่น้องนะครับ ที่ บ้านพระเนตรพระก่อนนะครับ การเดินทางจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามชมเลยนะครับ สำหรับถนนหนทางหรือผิวถนนนะครับ ที่ประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาเราก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถนนเรียบทีเดียวนะครับ แต่ว่าการจราจรก็จะมีรถไถรถอีแต๊กนะครับ ใช้ในเมืองนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนากว้างโล่งนะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็ประมาณ อยุธยาปทุมธานีอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ประเทศเขาก็ค่อนข้างจะ อุดมสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ ถึงวงเวียนที่ 4 นะครับ มาจาก ช่องจอมวงเวียนนี้วงเวียนที่ 4 ตรงนี้ก็เรียกว่า กลัญ อำเภอไหมหรอ อำเภอกลัญ อันนี้ถึงแล้วนะครับ เมืองพเนตรเปรีย อะไรเนอะพเนตรเปรียไฟแดงกี้ก็เมียน ตัวเลขรับได้แต่ยืงนี่
นี่
ครับตอนนี้เราก็จะแวะไปหาญาติพี่น้องนะครับ ที่เราพอจะรู้จักนะครับ เนื่องจากว่าผมเป็น
มีแต่สาวสวยทั้งนั้นเลย
ภาษาถิ่นใช้เป็นภาษาเขมรนะครับ ก็เลยพอจะรู้จักพี่น้อง
ครับ
ชาวกัมพูชาอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าสื่อสารกันพอเข้าใจนะครับ
อันนี้คือตลาดเมือง
ก็เลยได้สนิทสนมแล้วก็รู้จักกันนะครับเราก็แวะไปหาเขาที่ตลาดนะครับ
พเนตรพระ พเนตรเปรีย
ก็ซึ้งในน้ำใจพี่น้องชาวกัมพูชานะครับ
ชา
ให้การต้อนรับแล้วก็ให้เกียรติพวกเราเป็นอย่างมากนะครับ
ของขายของ
มีการทำอาหารต้อนรับด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณในน้ำใจของพี่น้องชาวกัมพูชาในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ลวกเจียเลย ลวกบานเจียเนาะ อ๋อบาท ตรงนี้
จากนั้นเราก็แวะชิมนะครับอาหารแปลกๆนะครับ อย่างหอยคั่วนะครับ ก็ถือว่าเป็น
ប្រាប់ ញ៉ាំ យ៉ាងណាញ៉ាំ យ៉ាងណាខំ เลย
เมนูที่ ใครไปกัมพูชาก็ต้องลองนะครับเราก็เลยได้ลองตรงนี้เลยนะครับ
อ่า ท่านรองกำลัง ชิมหอย เชล
ตอนนี้ก็แลกแบงก์กันใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้
เอาแบงค์แลกแบงค์ คอยดูนะ100 บาท100 บาทแลกได้เท่าไหร่คอยดูเด้อ
100 บาท 100 บาท 100 บาทจะได้กี่เหรียญ
จ้า
100 บาทได้กี่เหรียญ
100 400
11,400
11,400
โอ้ เหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบ้านเราหน้าตานะ แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
พี่ใครจะมาเลยเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ปลานะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
พี่เคยจะพลิกตัวเอง
เหมือนพะโล้เนาะใหญ่เนาะ เหมือนพะโล้รสชาติจะเหมือนพะโล้นะครับ รสชาติจะไม่ เหมือนบ้านเรา
ก๋วยเตี๋ยวพะโล้
จะออกหวาน
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกดี
นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสุบัจันทร์
ยังไม่ปรุงเครื่องครับ อันนี้น้ำซุปเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูถ้าปรุงไปแล้วมันจะอร่อยไหม น่าจะอร่อย
แต่ยายทานมันบ้าปรุงเรื่องเต้
อ๋อพี่ใหญ่ทานไม่ต้องปรุงเครื่อง
อร่อยครับอร่อยครับอร่อย น้ำซุปอร่อย
วับโอ้
จากนั้นเราก็แวะไปทำบุญที่วัดสุวรรณคีรีพนมจือเจียงนะครับ ก็ได้ร่วมกันบริจาคคนเล็กคนน้อยนะครับร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถ
อันนี้คืออุโบสถอุโบสถ หลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างนะครับ
หลังใหม่นะครับที่วัด
วัด คีรี
สุวรรณคีรีพนมจือเจียงนะครับ เมืองพระเนตรพระนะครับ
ครับจากนั้นเราก็เดินทางไปชมวิถีชีวิตของพี่น้องชาวประมง
อันนี้เป็นเส้นทางนะครับ
ที่โตนเลสาบนะครับก็เดินทางไปประมาณสัก
เข้าเมือง เสียมเรียบ
ชั่วโมงกว่านิดๆนะครับ ก็จะถึงโตนเลสาบนะครับ
อันนี้คือวงเวียน
ก็ผ่านเมือง
ดอกลำดวน
เสียมเรียบนะครับ ผ่านวงเวียน
ที่เมืองเสียมเรียบ
ดอกลำดวนตรงนี้สวยงามนะครับ
ใกล้จะถึงโตนเลสาบแล้วนะครับ เห็นนักท่องเที่ยว ยืนเป็นแถวนะครับ นักท่องเที่ยวจาก ต่างชาตินะครับฝรั่ง เยอะเลย
ครับเมื่อเดินทางมาถึงบริเวณท่าเรือนะครับ ของโตนเลสาบนะครับ เราก็ไปทำการซื้อตั๋วเรือนะครับ ตั๋วเรือเขาจะคิดเที่ยวหนึ่งนะครับ ประมาณ 1,600 บาทนะครับ เป็นเงินไทยนะครับ 1,600 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเรือชั้นเดียวก็นั่งได้เป็น 10-20 คนนะครับ พวกเราก็ไป 10 กว่าคนก็พอดีนะครับกับเรือลำนี้นะครับ เราก็เดินทางไปที่ ท่าเรือนะครับ เพื่อจะขึ้นเรือ ก็จะมี เครื่องหนังนะครับ หนังแกะสลักสวยงามทีเดียวนะครับ มาทำมาจากหนังวัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานฝีมือมากนะครับ ราคา ผมสอบถามไปก็ราคาถ้าเป็นคิดเป็นเงินบาทนะครับ อย่างต้นไม้นี่ก็ประมาณ เริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะครับ ก็ถือว่า เป็นสินค้าที่น่าจะซื้อเก็บมาเอามาไว้นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ
เธอปีสบายหรือเธอปี สบายกูโอ้ ฝีมือฝีมือ สะอาดสะอาด
ท้องฟ้ากว้างไกลจะเอาง่ายๆมันไม่ได้หรอกเธอ ท้องทะเลสีครามจะเอาง่ายๆมันไม่ได้หรอกเธอ มีชีวิตอีกมากมายจะทำอย่างไรจะอยู่ที่ไหนหรอกเธอ เธอจะเอาแต่ใจ
อันนี้คือบ้านที่อยู่อาศัยของชาวประมงนะครับ
มันไม่ได้ หรอกเธอ ดวงจันทร์สีทองจะลงมาก็ร้อน แสงของดวงดาวจะพากันไปก็คงไม่ผิดหวัง
โลโลลาบอง
ลมหนาวพัดมาจะทำอย่างไรให้สองเรา นั่งอยู่ใต้แสงดาว
ครับสองลำน้ำนะครับสังเกตจากบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของพี่น้องชาวประมงบริเวณสองข้าง สองฝั่งลำน้ำโตนเลสาบตรงนี้นะครับก็จะบ่งบอกได้ว่า พื้นที่ของประเทศกัมพูชานั้นเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับเวลาฤดูน้ำหลากน้ำก็จะขึ้นสูงมากนะครับสังเกตดูบ้านเรือนของพี่น้องที่ตั้งเรียงรายอยู่สองริมลำน้ำตรงนี้ก็จะยกพื้นสูงมากนะครับบางหลังนั้นก็มีถึง 2-3 ชั้นนะครับ ก็เพื่อหนีน้ำในฤดูน้ำหลากผมเชื่อว่าในฤดูน้ำหลากนั้นน้ำก็จะขึ้นสูงมากนะครับน้ำน่าจะท่วมทุ่งแถวๆนี้หมดเลยนะครับพี่น้องก็จะใช้เรือเป็นที่สัญจรแล้วก็บ้านเรือนก็จะยกสูงเพื่อหนีน้ำนะเวลาถึงฤดูน้ำหลากนะครับ
เธอจะลองเปิดใจ มันไม่ได้เธอ ดวงจันทร์สีทอง มองลองคิดดี แสงของดวงดาว ไป ลมหนาวพัดมา ไป สองเรา นั่งใต้แสงดาว
ครับตอนนี้ก็ท่านพ่อผู้ใหญ่ก็ได้เล่าตำนานความเป็นมาของ คนไทยเชื้อสายเขมรในการเซ่นไหว้ตายายนะครับ ในวันขึ้น3ค่ำเดือน3แล้วก็ขึ้น3ค่ำเดือน6นะครับ โดยมีตำนานเล่าว่านะครับเมื่อถึง วันขึ้น3ค่ำเดือน3นะครับ ชาวไทยเชื้อสายเขมรก็จะเซ่นตายายเพื่อส่ง พ่อเฒ่า เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับของ หมู่บ้านนะครับ ก็จะอพยพนะครับเพื่อมาหาปลาทำปลาร้านะครับที่บริเวณโตนเลสาบหรือทะเลสาบนะครับ ที่นี่นะครับ ใช้ระยะเวลาเป็นเวลา3เดือนนะครับก่อนจะเดินทางกลับในวันขึ้น3ค่ำเดือน6เพื่อ เข้าสู่ฤดูทำนานะครับ จากตำนานเล่าขานที่สืบทอดกันมาก็ สันนิษฐานได้ว่า ทะเลสาบหรือโตนเลสาบแห่งนี้ จะเป็นที่มีปลาชุกชุมเป็นจำนวนมากนะครับจึงทำให้ผู้คนในสมัยโบราณนั้นต้องมาหาปลาถึงที่นี่เพื่อจะทำปลาร้าเก็บไว้ทานในฤดูทำนา นี่คือสถาปัตยกรรมนะครับ ที่ทรงคุณค่านะครับ ข้าม น้ำนะครับ เป็นชุมชนใหญ่มาก พอเรือวิ่งผ่านตรงนี้ก็จะได้กลิ่นหอม ครับ กลิ่นของปลา ครับหลังจากที่เราไปเที่ยวเลสาบ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้ว สนุกไหมครับ สรูร้อยบาท
ครับบัตรรู้บาท
สรู
อยู่ๆมูมะนาวคุ้มค่าบัตรคุ้มค่าเลย
คุ้มค่า
เราสบายกันกระโบกันทุกๆเนี่ย
สรูร้อยสรูร้อย สรูร้อยตัวทิวใหม่เราลิงใหม่สรู สรูร้อยบาท สาเต โรงแรมอยู่หน้าปนกัวสดายไหน โอ้ สีสันยามค่ำคืนนะครับที่เสียมเรียบ มาถึงแล้วนะครับ Walking Street ถนนคนเดินของเมืองเสียมเรียบ อันนี้คือ Walking Street หรือถนนคนเดินนะครับในเมืองเสียมเรียบนะครับ ถนนแหละตลาดมนุษย์บาท ตรงเมืองเสียมเรียบ โอ้สะอาดจะหนับเลยแม่วางโปนเอ้ยนี่ สาวสวยมาจาก เขมรบุรีรัมย์
มีนั่งแช่เท้าให้ปลาตอดด้วยนะครับนี่ มีนั่งแช่เท้าให้ปลาตอด โอ้มีหลายอย่างนะครับ เบียร์สดเลย นี่เบียร์
ปรังมือกี่เฮ้ย
จ้ะ
ปรังตะวงมือกี่เฮ้ย
นี่ นายอะไร
สลังกี่เนาะ
นี่เนาะแจ้ความ เกิดความมันยืงไว้เกิดเลยเนี่ยเลย
ដល់ផ្លូវនេះទៅទៅរកល្អវិញ
นะ
ចេញគេតែកាហ្វេវិញ
คุณแม่จารุภาอะไรจะ เงินไทย
នេះមកអង្គមដាក់ដាក់ដាក់ស្ករមកលើ
มาเพชรเต้แม่น้องที่ดัดก่อน
เปรี้ยวหวาน มือไทยมือไทยเปรี้ยวหวาน
เจอแล้วครับของแปลก มีดักแด้ มี
Thank you so much. What do you eat? It's okay.
สกอร์เปียนนะครับ พญา อันนี้
Everything can eat it okay.
นี่
Deep fried?
อันนี้งูนะครับมีงูปิ้ง
It's crunchy.
Oh, okay.
งูปิ้ง
Crunchy, everything.
Everything's crunchy.
Yeah. The salty, the crunchy, no sugar.
มีตุ๊กแก
It okay.
มีแมงป่องมี
Yeah.
อะไรนี่
Spider, snake, scorpion.
ปัวนี่กิโลมาตมดจะนานนี่
Yeah.
ปัวนี้
$1 3 10,000 3 10,000 រៀល
$1
3 10,000 10,000រៀល
ใบมาเมินอ๋อใบมาเมิน
3 10,000
ปัวไอ้นี่
ពួកផលិតអម
ปัวปลืด
ចាឆ្ងាញ់
ใช่ไงนี่
អានេះប្រភេទពងងៀតខ្ញុំ ធ្វើពងងៀត
อ๋อ อ๋ออ๋อ
អត់ហិលទេអត់ហើយរសជាតិ
อ่
យ៉ាហ្នឹងបាយហ៎
พวกพลึดภาษาไทยเก้าเว้ย
ថៃញ៉ាំតា
ฮะ งูอะไรนะภาษาไทย งูปลึด
ไม่รู้สิ จ้ะ
ใบตะมดมาเมิน
300 บาท
ใบมาเมินอ้าวโยใบ
យកមួយនេះដែរអត់3 10000ដែរ
เอ๋โยมวยมันหอยสันยองโยตะพลุมือ
ចាចា
มาเจอแล้วของแปลกนะครับ นี่ หมูปิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดู ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ หมูปิ้ง
จะไงจะนับจะไง
รสชาติ กรอบมัน ก็เหมือนปลาย่างนะ เหมือนปลาครับเหมือนปลา อร่อยครับ อร่อยใช้ได้ โอเคครับ
Is he YouTuber? Vlog? YouTuber?
Oh, I know speak English.
Ah.
Snake. Very good. Very good. Good.
Good. Can I come here?
You okay. Okay. Thank you very much. จะลองชิมไหม จะลองไหม นี่นะครับ ผู้ใหญ่ก็อยากลองของแปลกเหมือนกัน แมลงป่อง จะง่ายผู้ใหญ่จะง่าย
ง่ายเรา
ชงยชงยมันนะ
แมงป่องยักษ์ กรอบ
กรอบอร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถึงเวลาทานข้าวแล้วก็เข้านอนกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปในการเข้าไปชมปราสาทยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็คือปราสาทนครวัดและก็กลุ่มปราสาททั้งหมดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะทำคลิปให้ผู้ชมได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็ช่วยชมเยอะๆนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจ ลุงเยือเขมรบุรีรัมย์เยอะๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด อะไรต่ออะไรให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เราอ่างอ่ะลงเงินอ่างลงเงินอ่าง
ตะกอระกะเหลือเกิน